กระดานนี้เซียนสมชายเดินก่อนครับ เซียนสมชายย่อ เซียนไช้ยังไม่ขึ้นสูงนะครับ เซียนสมชายขึ้นสูงแล้วครับ มาดูการเปิดหมากของเซียนสมชายนะครับ เปิดแบบนี้ สามารถเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าเดิน ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ก็เป็นอีปุ้ม ถ้าเดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ก็เป็นสามตัวเรียงนะครับ หรือจะเดินแบบนี้ซ่อนรูปอีกหน่อยนึงนะครับ แต่จังหวะนี้เซียนสมชายเล่นตัวนี้ครับ เดิน สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด เตรียมพุ่งหัวทรงปุ้มนะครับ หรือบางท่านเรียกหมากซีอุย จุดประสงค์ตาต่อไปคือจะต่อนะครับ สิบแปด มา สิบห้า เซียนไช้ไม่ยอมให้ต่อครับ เดินสองมาเจ็ดมาปิดไว้ เซียนไช้ตั้งรับเป็นสามเหลี่ยมสั้น หมากสามเหลี่ยมสั้นนะครับ สู้ได้เกือบทุกหมากนะครับ หมากแปลกๆ แพ้อยู่หมากเดียวนะครับ หมากมาตรฐานก่อน ก็เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ ไปเจอหมากมาตรฐานอย่าขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นทรงนี้ แต่ถ้าเป็นทรงอื่นนะครับเล่นได้ เหนียวแน่นด้วยครับ จังหวะนี้เซียนไช้เสียบเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ถ้าหมากคว่ำปิดนะครับ หมากหงายก็อาจจะเดิน เก้าสิบสี่ ไปทิ้งล่มนะครับ เก้าสิบสี่ กินมาสองนะครับ สิบแปด กินมาสอง แล้วก็เจ็ดมาสิบ กินไป ยี่สิบแปด ก็มีโอกาสเข้าฮอตก่อน หมากหงายก็จะเป็นต่อ ตรงนี้เซียนสมชายตัดสินใจต่อพุ่งเข้ามาเลยครับ ก็เซียนไช้เดิน สิบเอ็ด สิบหก จะเบียดเข้ากินเซียนสมชายหนีครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ มาถึงช่วงกลางกระดานครับ มาดูตำแหน่งหมากกันหน่อยครับ หมากหงาย การยืนหมากนะครับ เบี้ย ช่องสุดท้ายตาหนึ่งกับตาสามนะครับ ยืนคุมพื้นที่ได้ดีนะครับ หมากคู่ต่อสู้ ถ้ามาตัวเดียวไม่มีโอกาสเข้าฮอตนะครับ ต้องมาสองตัวมาสองตัวยังลำบากนะครับ การยืนฐานแบบนี้ ส่วนหมากคว่ำ ยืน ฐาน สามสิบ สามสิบเอ็ด ตำแหน่งกลางนะครับคู่กลาง จุดอ่อนคือ มุมคู่นะครับ สามสิบสอง กับ ยี่สิบแปด คู่ต่อสู้ถ้าบุกมาทางนี้ ป้องกันลำบาก จังหวะนี้เซียนไช้เลือกที่จะลุยทางนี้ครับต่อให้กินคนละตัว จะบุก ไปด้านซ้ายมือครับจุดอ่อน ทำให้เซียนสมชายต้องต่อตรงนี้ทิ้งครับ และดูครับพอต่อเสร็จ หมากคว่ำ ตำแหน่งหมากกระจัดกระจาย ไม่รวมพวกกันนะครับ ส่วนหมาก หงายการยืนนะครับคู่กัน สามารถที่จะยิงสองหรือทำอะไรได้ครับ หมากหงายค่อนข้างเป็นต่อนะครับตำแหน่งหมากแบบนี้ ตรงนี้เซียนไช้เดินหนึ่งมาห้า เซียนสมชายเดินยี่สิบ สิบหก เซียนไช้ แทรกกินครับ ถ้าหลบก็ หงายก็จะเดินไปเข้าฮอต แลกกินคนละตัว เกาะตัวนี้ฟรีครับเซียนไช้ก็กดกินฟรี นะครับ การเปิดรูปหมากช่วงต้นกระดานกลางกระดานนี่สำคัญนะครับ ถ้าเปิดให้ดีก็จะเดินง่ายเปิดไม่ดีต้องเดินไปแก้ไขไปนะครับตำแหน่งหมากไม่ดีเป็นรอง คิดเก่งยังไงก็ แย่ครับ ตรงนี้ หมากเป็นต่อหนึ่งตัวเซียนไช้เลยตัดสินใจนะครับแลกตัวหมากทิ้ง ก็ไม่มีปัญหาครับเซียนไช้ ชนะไปในกระดานนี้ครับ